สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ ขอรำนิดหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้วันศุกร์ 26 มิถุนายนนะครับ โปรแกรมฟุตบอลมีความน่าสนใจให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเยอะเหมือนเช่นเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอล 1 คู่นะครับในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีเป็นการเจอกันระหว่างยูเวนตุสครับเปิดบ้านพบกับเรเช่นะครับคู่นี้ชื่อชั้นเกรดบอลศักยภาพสถิติการเจอกันเนี่ยเป็นทางม้ารายเนี่ยเหนือกว่าเยอะมากนะครับแต่ผมมองครับว่าตอนนี้ยูเวนตุสเล่นกันแบบผ่อนคลายมากขึ้นนะครับหลังจากโอกาสคว้าแชมป์เนี่ยค่อนข้างสดใสเกินกว่า 90% นะครับเพราะทีมตามหลังอย่างทั้งอินเตอร์และอาซิโอเนี่ยต่างกอดคอสะดุดกันเองนะครับอีกจุดหนึ่งครับคือยูเวนตุสเนี่ยในยุคของมาริโซ ซารีครับเป็นทีมที่เล่นเกมรุกไม่ค่อยดุดันนะครับไม่ว่าจะเป็นแท็กติก 4-4-2 4-3-3 4-3-1-2 เนี่ยไม่ว่าจะส่งใครลงมาเนี่ยถือว่าเล่นเกมรุกกันไม่ไหลเลยนะครับแบ็ก2ฝั่งไม่ยอมเติมเกมนะครับแล้วก็กองกลางเนี่ยส่วนใหญ่เป็นประเภทตัวคุมเกมหรือว่าพึ่งงานนะครับไม่มีตัวที่ box to box หรือว่ายิงไกลได้ดีครับตรงนี้ครับทำให้แนวรุกเนี่ยต้องแบกภาระไว้มากเกินไปนะครับเจอกับทางเรเช่ครับซึ่งสภาพทีมอาจจะแย่นะครับแล้วก็เป็นบอลที่กองหลังเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับแต่ผมมองว่าเลเช่ตอนนี้ต้องหนีตกชั้นเต็มตัวนะครับแล้วก็อย่างที่เรียนไปนะครับว่ายูเว่เนี่ยเล่นกันแบบผ่อนคลายมากขึ้นแล้วก็แท็กติกของทาง มาริโตซารีเนี่ยเป็นบอลที่เล่นเกมรุกไม่ค่อยดุนะครับเพราะฉะนั้นกำแพงครับที่เปิดมาให้ยูทูครับเป็นต่อ 2.5 แม้จะเหนือกว่าเยอะครับแต่ผมมองว่ายูเว่ชุดนี้โอกาสที่จะยิงขาดเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะฉะนั้นคุณนะครับซื้อใจเสี่ยงเชียร์บอลรองครับมองว่าวันนี้เรเช่เนี่ยบอลสู้ตายสู้ได้แล้วก็มีมุมที่จะไม่แพ้เรเช่กลับออกมาเชียร์บอลรองเรเช่นะครับในคู่นี้เฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ